ครับ ข้างในด้วย เอารูปสติกเกอร์ ใครอยากได้เอาไปติดฝาบ้านบ้างครับ หน้าห้องน้ำ ในห้องน้ำดีกว่าไหม นี่นะครับนี่รูปสติกเกอร์นะครับแล้วก็ มี ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แมวน้ำ อะไรสักอย่างนะครับ เราจะแจกกันยังไงครับผม อะไรนะครับ อ๋อถามคำถามเกี่ยวกับที่ Tao ไปญี่ปุ่นนะครับ เอาถ้าคนอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้สิ แต่ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้นะครับ ถามว่าอะไรดี ถามว่าอะไรดี <laughs> อะไรนะออนเซ็นอะไรนะ ออนเซ็นห้องรวม ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ก็ถามอะไรดีจากญี่ปุ่นก็ ถามว่า Tao อ่า ซื้ออะไรมาฝากบ้างจากญี่ปุ่นยกมือครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เดินไหนไหนมีไหนขึ้นมาเลยครับ อ่ะโอเคเชิญเลยคนนี้อ่ะ กระโดดขึ้นมาเลยครับ อ๊บอ๊บโอเค บอกให้ครบนะครับ <laughs> อ่ะอย่างน้อย กี่อย่างดี สองอย่างมันน้อยไป สามอย่างสามอย่าง อะไรนะครับ กันดั้มไม่ได้ซื้อครับผม อ่ะครับอย่างที่หนึ่ง
ถั่ว
ถั่วอะไรครับ
พิทาชิโอ
รสชาติเป็นไงครับ
วาซาบิ
อ่าหนึ่งข้อถูกไปแล้วนะครับผมให้ถุงพลาสติกไปก่อนนะครับ อย่างที่สองครับ
อะไรวะช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลต แยะกับกันดั้มมันไม่ใช่ไม่ใช่ เกียะ
ฝากแฟนคลับนะครับ
ป่า
เอาแล้วไง
ถามอ่ะ ใช่ปะ เกียะกับกันดั้ม
ตอบคนละคำถามเลยครับ ถามว่า Tao เอาอะไรมาฝากแฟนคลับบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ที่สนามบินนะครับที่เกิดเรื่องวุ่นๆวันนั้นนะ
ก็ถั่วใช่ปะ
ครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรฮะ
มันเป็นขนมปังอะ
ขนมปังใช่ไหม
คิดแคทเหรอ
อ่าโอเคโอเค ก็ได้สองอันเดี๋ยวให้ก็ตอบได้ตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้ไง เอ้ยตอบได้อีกคำถามหนึ่งก็ได้อันนี้ไง สุดท้ายนะครับง่ายมาก ไม่ได้เปลี่ยนคำถามนี้ อภิสิทธิ์เยอะเกินไปแล้ว ไม่ได้ครับผมอันนี้ถ้าตอบไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาขึ้นมาตอบแทนนะครับ มันต้องยากหน่อย ให้เวลา นับหนึ่งถึงห้าครับ หนึ่ง ไม่มีลูกอม โตเกียวบานาน่าก็ไม่ได้ฝาก อะไรนะครับมันมีสามอย่าง ไม่งั้นตัวนี้จะไปตกเป็นของคนอื่นนะครับ หวงเหลือเกิน นับหนึ่งถึงสิบครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่าจักน้อย เก่าครึ่ง เก่าครึ่งนิดนิด หัวใจ หัวใจผมฝากให้แต่ตอนเข้าบ้านไปแล้วครับ ง่ายง่ายเป็นแผ่นๆน่ะ ไม่ใช่ คิดไม่ออกเลยเหรอ มันไม่ไม่มีใครได้เหรอ มี นี่ เอาละครับเราใช้เวลาเกินแล้วครับ ให้เลย อะไรนะครับถ้าอยากให้มากเดี๋ยวเรามีกติกาขึ้นมาไงทางผู้จัดเขามีกติกาขึ้นมา เอาหมอหน้าผู้จัดละ เอามานี่ เดินนี้นะครับผู้จัด อันเดียวครับอ่ามี คิดเออมี มีคิดแคทมี ถั่ววาซาบิ อีกอันนึงอ่ะ อ่ะตอบมาคนนู้น ลูกอมชาเขียว ลูกอมหอสีเขียวมันก็คือถั่วครับ หืม เหรอ มันมีอีกอย่างหนึ่งไอ้อย่างเนี้ย มันเป็นแผ่นๆสี่เหลี่ยมบางๆ
คุกกี้ คุกกี้
มีสอดไส้ข้างในด้วย
double ช็อกโกแลต
อร่อยด้วยเนี่ย งั้น งั้นเดี๋ยวเก็บไว้คำถามหน้าแล้วกันครับ